อาลาพันเซลน้อยของแม่ เดี๋ยวแม่จะไว้ผมยาวให้เหมือนลาพันเซลเลย เอาเปล่า เอาไหมคะ อยากเป็นไหมเจ้าหญิงอ่ะ เจ้าหญิงดิสนีย์อ่ะ เอาไหม มาหอมแก้มหน่อย นุ่ม เป็นไหมเจ้าหญิง เจ้าหญิง เราคุยกันเป็นชั่วโมงแล้วเนาะ ใช่ไหมลูก คุยกันเป็นชั่วโมงแล้วอยู่อย่างเนี้ย วันนี้ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวสวนทนไหมคะ อยากไปไหมเอ่ย อยากไปเที่ยวไหมเอ่ย เรามีคาร์ซีทแล้วนะ ไปเที่ยวได้แล้วนะ แต่หนูยังไม่ถึง2 เดือนเลย หนูยังไม่ถึง2 เดือนเลย ดูแขนบัญชีอ่ะปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานอยู่นี่ ปั่นจักรยาน ตื่นมาต้องปั่นจักรยานด้วยนะคะ ปั่นปั่นปั่น แล้วเราก็จะมาคุยกันนะ น้องเชอตื่นมาคุยดีไหม เอาช่องน้องเชอตื่นมาคุยดีไหม ฮะ เมื่อกี้ยังนิ่งอยู่เลย อันนี้ทำไมล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกนั่นไง ฮะ อยากไปเที่ยวไหมเอ่ยร้อนร้อนร้อน ร้อนไหมลูก ไปเที่ยวไหมคะ ไปไหม ไปไหมคะ เมื่อคืนแม่ฝันร้ายด้วยเลย แม่ก็เลยมานอนกอดหนูเลย ลูกอยากไปอาบน้ำยัง ไปอาบน้ำยังคะ แอบแลบลิ้นแลบลิ้น ยิ้มหน่อย <laughs> ยิ้มหน่อยค่ะ ไม่ยิ้มเลยอ่ะลูก เหนื่อยแล้วมั้งเนี่ย อ่ะลุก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 อึบ ลุกลุกลุก นั่นไง ไอ้ปูปูปู กำลังจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ หอมแก้มก่อน ปากหอมมากเลยอ่ะ เดี๋ยวลูกสลบเลย
เอาไปอาบน้ำได้แล้วค่ะลูกขา
ไปอาบน้ำปะ
ไปค่ะ
ไปหาย่าก่อนนะ ให้ย่าอุ้มก่อนนะ เริ่มดิ้นแล้วนะ